รกมันช้าอยู่ยี่สิบนาทีนะตอนนี้นะนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้เราเช็คไม่ได้ว่าไฟมันดับอยู่
ไฟดับ
ครับตอนนั้นตอนที่เช็คครั้งล่าสุดยี่สิบ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะจะจะช้าเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวน้องเข้ามือถือดูให้ละตลอดแป๊บครับ ทำไม สามสิบนาทีครับตอนนี้ ครับ ทุ่มสี่สิบ ครับเหลือเวลาหน่อยนะครับสักสิบนาทีนะครับ
ผู้โดยสารตามผู้โดยสารที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาผู้โดยสารที่จะขึ้นที่จะลงที่สถานีบางนาผู้โดยสารจะหน้าบัตรบางแมงกะมอเรียบร้อยนะครับ ครับว่าที่จอดเทียบทางที่หนึ่งนี้เป็นรถธรรมดาเที่ยวล่อง สี่ศูนย์แปด สถานี เชียงใหม่ไปทางสถานีนครสวรรค์
เราหน้าเป็นไรไฟดับอ่ะ
ไฟดับ
ฮะ
ไฟดับ
ทำไมไปจ่ายค่าไฟเปล่า
ไม่เกี่ยวหรอก แน่นอนครับห้าสี่ศูนย์แปด โอเคไทยดีครับ